แล้วไม่นานเราจะกลับมานะครับทางด้านของคุณต๊อบอัยยวัฒน์ศรีวัฒนประภาครับประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เขียนจดหมายถึงแฟนบอลเรียกร้องให้สามัคคีกลมเกลียวเพื่อกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมและคืนสถานะลงสนามในพรีเมียร์อังกฤษอีกครั้งหนึ่ง จิ้งจอกสีน้ำเงินครับตกชั้นไปเล่นแชมเปี้ยนชิพในวันสุดท้ายของฤดูกาลหลังเอเวอร์ตันเอาชนะบอร์นมัธหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วคุณต๊อบครับเผยผ่านเว็บไซต์ของสโมสรว่าวันนี้เราร่วมแบ่งปันความพ่ายแพ้และความเจ็บปวดจากการตกชั้นร่วมกันแต่เราจะกลับมา เราเริ่มต้นเส้นทางที่น่าเหลือเชื่อร่วมกันเมื่อปี สองพันสิบ ตอนที่เรามายังเลสเตอร์ซิตี้สโมสรในแชมเปี้ยนชิพที่เปี่ยมไปด้วยความรักและประเพณีอันยิ่งใหญ่ พร้อมแฟนๆที่มี passion ในตอนนั้นเราโอบกอดความทะเยอทะยาน ความทะเยอทะยานในการนำพาสโมสรกลับไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ มันคือความทะเยอทะยานที่เราต้องใช้เวลานานถึงสี่ปีถึงจะเป็นจริง เนื่องจากเราสร้างสโมสรขึ้นมาอย่างแน่วแน่และตั้งใจ ลงทุนในขุมกำลังนักเตะเจ้าหน้าที่และโครงสร้างพื้นฐานที่ทำให้แน่ใจว่าเราพร้อมสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษและเราเจอการสะดุดบ้างแต่เราก็พยายามผลักดันร่วมกันต่อไปเชื่อมั่นในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ว่าสุดท้ายแล้วจะพาเราไปที่ที่เราต้องการการเลื่อนชั้นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นและเราอยากประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆแบ่งปันประสบการณ์ร่วมกันซึ่งไม่มีใครลืมเลือน ในฤดูกาลแรกตอนที่มาเล่นในลีกสูงสุดทุกคนคิดว่าเราจะตกชั้นแต่เราแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นอย่างเข้มแข็งและ character ในการ comeback สร้างหนึ่งในการกลับมาที่ดีที่สุดเท่าที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเคยเห็น ในปีต่อมาเราประสบความสำเร็จในสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าจะเป็นไปได้จากตัวเต็งตกชั้นไปยังแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหนึ่งในเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการกีฬาที่ถูกกล่าวขานเราพาเลสเตอร์ซิตี้ไปยังยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำให้แฟนบอลของเรามีค่ำคืนวันพุธที่น่าอัศจรรย์เหล่านั้น ภายใต้แสงไฟในปอร์โต บรุก โคเปนเฮเกน เซบียา และเรอัลมาดริด เราใช้ดอกผลจากความสำเร็จนั้นกลับมาลงทุนภายในสโมสร เสริมความแข็งแกร่งให้กับขุมกำลังของเราพัฒนาประสบการณ์ต่างๆร่วมกับแฟนๆและเริ่มต้นวางแผนโครงการใหญ่อย่าง Secret รวมไปถึงการขยายสนามที่ทำให้เรามีความเข้มแข็งและการเติบโตในระยะยาว ในปี สองพันสิบแปด เราร่วมแบ่งปันความสูญเสียคุณวิชัยพ่อของผมและอดีตประธานนั่นคือประสบการณ์ที่เจ็บปวดที่สุดของผมและก็ครอบครัวแต่กำลังใจและความรักที่เราได้รับจากครอบครัวเลสเตอร์ซิตี้ของเราทำให้เรากลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมผมมุ่งมั่นทุ่มเทในฐานะประธานเพื่อไล่ตามความทะเยอทะยานที่คุณพ่อและตัวผมแบ่งปันให้สโมสรแห่งนี้เพื่อทำให้แน่ใจว่าความเข้าใจต่อวิสัยทัศน์ของเขาสำหรับเลสเตอร์ซิตี้สุดท้ายแล้วจะกลายเป็นมรดกของเขา ผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อเราอย่างหนักเหมือนสโมสรอื่นๆ เราสูญเสียรายได้และต้องปรับตัว แต่เราก็ยังสนับสนุนสโมสร พยายามสนับสนุนชุมชนของเราผ่านช่วงเวลาที่หนักหนาสาหัสอย่างไม่เคยมีมาก่อน และยังคงปลดปล่อยความสำเร็จภายในสนาม เราทะลุเข้าไปอยู่ในท็อปซิก เรากลับไปเล่นฟุตบอลยุโรป เราก่อตั้งทีมหญิงขึ้นมา เราได้แชมป์ เอฟ เอ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ บวกด้วย Community Shield และผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศของฟุตบอลยุโรป หลังค่ำคืนที่น่าจดจำที่มอสโก แรน ไอโอเฟน แล้วก็โรม แน่นอนว่าสถานการณ์สำคัญเหล่านี้มาทดแทนบริบทในวันนี้ทั้งหมดไม่ได้ แต่ผมอ้างอิงเหตุการณ์เหล่านั้นเพื่อเน้นในการพัฒนาการที่เราได้สร้างขึ้นมากับสโมสรตลอดเวลา สิบสาม ปี ซึ่งทำให้ผมมีความมั่นใจว่าเราจะสร้างมันขึ้นมาอีกครั้งได้ ในการตกชั้นคือความถดถอยครั้งสำคัญอย่างปฏิเสธไม่ได้ แต่มันจะไม่ได้ตัดสินเรา ฤดูกาลที่ผ่านมาหนักหนาสาหัสมากที่สุดสำหรับพวกเราที่จะอยู่รอดปลอดภัย ท้ายที่สุดแล้วผลลัพธ์คือการตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เราทุ่มเทอย่างหนักเลยเพื่อพลิกสถานการณ์เมื่อวานนี้และบรรยากาศภายในสนามหลังจากที่เราขึ้นนำและดูเหมือนว่าจะอยู่รอดปลอดภัยนั้นแทบไม่น่าเชื่อ แต่การตกชั้นคือผลลัพธ์ของการแข่งขันทั้ง สามสิบแปด เกม และตลอดช่วงเวลานั้นเราไม่ดีพอ ในวันหน้าและสัปดาห์ข้างหน้าเราจำเป็นต้องสะท้อนกระบวนการและการตัดสินใจที่นำพาเรามาถึงจุดนี้ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์นี้จะแปรเปลี่ยนเป็นการดำเนินการที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และป้องกันไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราอีกในอนาคต วันนี้เราร่วมแบ่งปันความพ่ายแพ้และความเจ็บปวดร่วมกัน แต่เราจะกลับมา ภาระหน้าที่รับผิดชอบนี้ที่ทำให้ผมยังคงมีชีวิตอยู่กับหนึ่งภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ผมจะทุ่มเทอย่างหนักเลยลงไปกับมัน ด้วย passion ของผมครอบครัวและทุกภาคส่วนของ King Power ผมได้รับข้อความมากมายจากแฟนๆของเราทั้งในแง่บวกแล้วก็แง่ลบ บางข้อความอยากให้ผมขายสโมสร บางข้อความใช้ถ้อยคำที่ก้าวร้าวและไร้ความคิด และบางข้อความเป็นการหมิ่นประมาทอย่างแท้จริง แต่ข้อความที่เจ็บปวดทุกอันที่ผมได้รับ ผมเองก็ยังได้รับข้อความให้กำลังใจ ความชื่นชมความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ทั้งจากคนที่ห่างไกลและคนที่ผมเคยพบแบบไม่รู้จักในที่สาธารณะคนที่เคยเข้ามาและทักทายผมและครอบครัว มันมีความหมายต่อเราอย่างยิ่ง เราอยากขอบคุณและทำให้ทุกคนรู้ว่าเราคงยังมีความทะเยอทะยานแบบเดิมให้กับเลสเตอร์ซิตี้เหมือนที่เราเคยมีเมื่อ สิบสาม ปีก่อน การสนับสนุนที่น่าเหลือเชื่อซึ่งเราได้รับภายในสนามเมื่อวันนี้ ข้อความในเชิงบวกที่เราได้รับจากแฟนๆและความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ทั้งหลาย เราต้องนำมาคิด เราจะรวบรวมการสนับสนุนเหล่านี้ และใช้มันเป็นพลังในการกลับมาใหม่ พลังที่จะแสดงให้แฟนๆของเราได้เชื่อมั่นต่อสโมสรของพวกเรา พลังที่จะนำพาเรากลับมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาลหน้าจะยากลำบาก แต่มันจะเป็นปีแห่งการร่วมแรงร่วมใจและสามัคคี เราจะจับมือไปด้วยกัน และต่อสู้เพื่อกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ขอบคุณทุกกำลังใจ อันนี้คือสิ่งที่คุณต๊อบอัยยวัฒน์ศรีวัฒนประภาได้โอ้โหร่ายยาวเลยนะครับ หลังจากที่เลสเตอร์ซิตี้ตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยครับ ค่อยว่ากันใหม่ใน ฤดูกาลต่อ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 ไปนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับที่รับฟัง